ในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ นั้นปรับตัวเข้าสู่แดนลบไป ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันพุธขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดในแดนลบเนื่องจากนักลงทุนนั้นเทขายทำกำไร หุ้นในกลุ่มบริษัทผลิตชิปขณะเดียวกันนักลงทุนก็จับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ของสหรัฐเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มเงินเฟ้อก่อนที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าครับ ดัชนีหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับปรับตัวลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมาแต่นับตั้งแต่ต้นปีนี้เลยนะครับดัชนีหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นั้นพุ่งขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้หุ้น NVIDIA นั้นปิดปรับตัวลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Meta Platform นั้นลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Apple ปรับตัวลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณอดัม คริส เซฟลีนักวิเคราะห์จากบริษัท Vital Knowledge ได้กล่าวว่านักลงทุนนั้นเทขายทำกำไรหลังจากที่ตลาดนั้นพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาขณะเดียวกันนักลงทุนนั้นจับตาการประชุม NVIDIA จี ที ซี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งบริษัท NVIDIA นั้นจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับโดยจะมีนักพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เข้าร่วมการประชุมและก็คาดว่าอาจจะมีโครงการต่างๆนะครับที่ออกมาประกาศด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นใครที่เทรดดัชนีในตลาดหุ้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส สามสิบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นักทุนจับตาดูในช่วงวันดังกล่าวให้ดีๆเพราะว่าถ้ามีการประกาศแล้วนักทุนมองว่ามันมีแนวโน้มที่จะดีในอนาคตต่อดัชนี NVIDIA มันก็อาจจะพาดัชนีตัวหลักของเราเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ด้วยเหมือนกันครับดังนั้นใครเทรด NASDAQ อย่าพลาดนะครับย้ำอีกครั้ง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ ต่อมาครับนักลงทุนครับเรามาดูการคอมเมนต์ของนักวิเคราะห์กันบ้างนะครับคุณคุนซี่คอสบี้นักวิเคราะห์จากบริษัท แอล พี แอล Financial ก็กล่าวว่าตลาดนั้นจับตาการเปิดเผยดัชนี พี พี ไอ ประจำเดือนของสหรัฐ ในวันนี้อย่างใกล้ชิดเลยครับโดยคาดหวังว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นจะทำให้เห็นภาพรวมเงินเฟ้อของสหรัฐได้ชัดเจนยิ่งขึ้นหลังจากที่สหรัฐได้มีการเปิดเผยดัชนี ผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ สำหรับการคาดการณ์ล่าสุดนั้นเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดข้อมูลจากทาง Fed Watch ทู ของ ซี บี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนนั้นให้น้ำหนัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในการประชุมเดือนมิถุนายนส่วนในการประชุมสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมนี้นักลงทุนคาดว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคือยังไม่ลดในการประชุมครั้งหน้าไปรอลดในเดือนมิถุนายน มาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับนักลงทุนครับเมื่อคืนนี้ก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปนะครับกลยุทธ์ของเรานั้นยังคงชัดเจนเหมือนเดิมว่าให้รอย่อและทำการบายราคาน้ำมันดิบแต่เมื่อวานนี้แอบเห็นสัญญาณการชะลอตัวของราคาน้ำมันดิบนะครับดังนั้นในวันนี้นักลงทุนควรจะต้องรอย่อก่อนและเดี๋ยวค่อยพิจารณาในการช้อนบายครับ ราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นนะครับหลังจากที่สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า อี ไอ เอ เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นลดลง หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วสวนทางกันกับนักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น เก้าแสน บาร์เรลส่วนสต็อกน้ำมันเบนซินนั้นลดลง ห้าจุดหก ล้านบาร์เรลซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาร์เรล นอกจากนี้นะครับทางด้านของ อี ไอ เอ ยังเปิดเผยด้วยว่าสต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคูชิงรัฐโอกลาโฮมาซึ่งเป็นจุดส่งมอบสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐนั้นลดลง สองแสนสองหมื่น บาร์เรล อย่างไรก็ตามครับสต็อกน้ำมันกลั่นซึ่งรวมไปถึง heating oil และน้ำมันดีเซลนั้นเพิ่มขึ้น แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วสวนทางกันกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาร์เรล ราคาน้ำมันนั้นยังได้รับแรงหนุนจากรายงานข่าวที่ว่ายูเครนส่งโดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของบริษัทลอฟเนสในรัสเซียเมื่อวานนี้ครับโดยโรงงานดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ในภูมิภาคเรียซันทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงมอสโกและก็มีกำลังการผลิตน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านตันต่อปีเลยทีเดียว จับตาดูกันต่อไปนะครับนักลงทุนสถานการณ์ดังกล่าวนี่ยังไม่แน่นอนนะฮะหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยนะเอ๊ะคุณปกติแล้วข่าวที่เกี่ยวข้องกับสงครามเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรกับน้ำมันกับทองแล้วเนี่ยตอนนี้แต่ประเด็นก็คือว่าเขามีการโจมตีกันที่โรงกลั่นน้ำมันครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่กระทบกับการผลิตน้ำมันได้พวกนี้เนี่ยมันจะกระทบต่อราคาน้ำมันที่เราเทรดอยู่ด้วยครับนักลงทุนครับนี่คือขีดหลักสำคัญเลยแล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับปิดบวกอีกแล้ว สิบสี่จุดเจ็ด เหรียญรับดอลลาร์อ่อนค่าแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยครับ ในส่วนของราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากการที่ดอลลาร์อ่อนค่านะครับในคืนที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องที่สงครามรัสเซียยูเครนที่กับผมเพิ่งได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับนักลงทุนครับแล้วยังยังมีในเรื่องของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสด้วยนะเพราะว่าล่าสุดแล้วสำนักข่าวแจ้งมาว่านายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลประกาศว่าอิสราเอลนั้นจะเดินหน้าใช้ปฏิบัติการทางการทหารในเมืองราฟาซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาแม้ว่าอิสราเอลนั้นจะถูกกดดันจากนานาชาติเพิ่มขึ้นก็ตามโดยขณะนี้นะครับหลายประเทศรวมไปถึงสหรัฐได้มีการเรียกร้องให้อิสราเอลยกเลิกแผนโจมตีเมืองราฟาซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยแห่งสุดท้ายในฉนวนกาซาโดยเป็นที่พักพิงของประชาชนราว หนึ่งจุดห้า ล้านคน ส่วนทางด้านของรัสเซียนั้นนะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำประเทศ ก็กล่าวด้วยเช่นเดียวกันว่ารัสเซียนั้นมีความพร้อมด้านเทคนิคในการทำสงครามนิวเคลียร์ รัสเซียก็พร้อมที่จะทำการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์หากว่าสหรัฐเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนั่นเองครับ นี่คือสถานการณ์ในคืนที่ผ่านมาทั้งหมดครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ